สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าไมค์ที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ นั่นก็คือ Maono DM30 จะดีจะเจ๋งจะคุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ถ้าตอนนี้ใครกำลังหาไมค์อยู่นะครับ ไมค์เนี่ยมีเต็มท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เอาเจ้าไมค์ Maono DM30 ตัวนี้มาให้ชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูของภายในกล่องกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ตัวกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูตรงนี้เลยละกัน เป็นตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสีไมค์ให้เลือกประมาณนี้นะ มีขาว มีดำ มีเทา มีชมพูนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ ไมค์ตัวเนี้ยผมว่าเขาน่าจะออกแบบมาให้สำหรับเกมเมอร์หรือว่าคนที่อยากเริ่มต้นทำพอดแคสต์หรือว่าอยาก cast เกมอะไรพวกเนี้ย คือดูเป็นทรงที่เหมาะมากๆเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นแบบ USB นะครับ ก็คือต่อสายแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าร่วมใช้กับแอปพลิเคชันนะครับ แค่ดาวน์โหลดมาก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับไม่สะดวกโหลดแอปเนี่ยก็สามารถควบคุมตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นแบบ cardioid นะครับ ก็คือรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ผมพูดอยู่เนี่ย ยิ่งเข้าไปใกล้นะครับ เสียงก็จะดังมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาใช้ไมค์ตัวนี้ก็ พูดใกล้ๆดีกว่านะครับ ไม่แนะนำว่าให้ถอย นะครับ ก็ เวลาใช้ยังไงคนก็น่าจะวางอยู่ที่โต๊ะที่สำหรับทำงานหรือว่าเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ แล้วไมค์ตัวนี้เนี่ยให้มาพร้อมขาเลยนะครับ นี่ขาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สามารถถอดออกได้เนาะ ไมค์ตัวนี้นะครับมาพร้อมเกลียวสำหรับใส่กับพวกขาตั้งไมค์ได้นะครับ ก็คือเราสามารถถอดแท่นของเขาแล้วเอาไปวางบนขาตั้งไมค์ตัวอื่นได้นะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกเสียตังค์ซื้อเพิ่มเนี่ยก็สามารถใช้แท่นของเขาได้เลย แท่นของเขาเนี่ยจะเป็นแป้นที่แบบเหมือนเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอตัวเลยนะครับ ใต้แป้นของเขานะครับ ก็จะมีกาวมาให้อีกนะครับ ก็ไว้สำหรับการลื่นบนโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเล่นเกมของเรานั่นเองครับ ส่วนสายที่มีมาให้นะครับ เป็นแบบ USB C to A นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งของเขาเนี่ยที่ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนจาก A เป็น C ได้นะครับ ก็ตรงนี้ค่อนข้างคิดมาดีเลยนะครับ และก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับ และขาที่เขาให้มานะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ สามารถปรับได้แบบ หมุนขึ้นลงนะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งของปากเราเวลาในการพูดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ cardioid นะอย่างที่พูดไป สมมุติว่าถ้าผมหันหลังไมค์ไป มันก็จะรับเสียงไม่ได้ดีเท่า ด้านหน้านะครับ เนี่ยถ้าด้านหน้ามันก็จะรับเสียงแบบ smooth เลยนะครับ แล้วก็ได้ยินคมชัดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่เราเสียบสาย Type C ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับสำหรับการอัดคอนเทนต์นี้อยู่ด้วยนะครับ ผมต่อ Type C นะครับเข้ากับไมค์นะครับ แล้วก็ต่อ Type C อีกฝั่งหนึ่งเข้ากับ Mac ที่อัดอยู่ด้านข้างผมนะครับ และด้านล่างไมค์นะครับ ก็จะมีปุ่มให้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับแบบปรับเปลี่ยนไฟนะครับ อันนี้เห็นไหม เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็ RGB แล้วถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปิดนะครับ ผมก็จะ set up ไว้ที่สีแดงเนาะ สีประจำช่องอะไรเงี้ย ก็ให้เข้ากับ mood theme หรือว่าเข้ากับโต๊ะทำงาน เข้ากับห้องของเราได้นั่นเองนะครับ และด้านล่างของไมค์ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีพอร์ต 3.5 นะครับ เป็นพอร์ตแจ็คนะครับสำหรับต่อหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงตัวเองได้อีกนะครับ แล้วก็ยังเร่งเสียงเบาเสียงที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือถ้ากด1ทีนะครับ จะเป็นการมี ถ้ากดเปิดอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาพูดได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็สามารถเพิ่ม volume ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน พอดีว่าผม gain อยู่ที่พอดีแล้วไง เนี่ยถ้าผมค่อยๆเร่งไป ค่อยๆเร่ง อ่ะ นี่ผมดูในโปรแกรมไปด้วยปุ๊บ เนี่ย 100% อ่ะ gain กลับไป เดี๋ยวมันจะเสียงดังเกินไปนะครับ gain กลับไปที่ 35 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็กลับมาที่เดิมแล้ว ส่วนถ้าเวลาจะเร่งเสียงให้เราได้ยินในมอนิเตอร์เนี่ย เราต้องทำยังไงนะครับ ก็คือกดค้างครับ พอเรากดค้างที่ปุ่มนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นสีฟ้านะครับ เป็นรูปหูฟังนะครับ คราวนี้มันก็จะไปเร่งเบาตรงเสียงมอนิเตอร์ในหูฟังเนาะ ถ้าเราจะเอาฟังก์ชันนี้ออกก็คือแค่กดค้างอีกทีให้ไฟหายนะครับ โอเค ไฟสีฟ้าหายไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็น gain ของไมโครโฟนตัวนี้เท่านั้น ไม่ใช่ gain ของมอนิเตอร์นะ มันจะแบ่งได้2อย่างก็คือ gain ของไมค์กับ gain ของมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครคนไหนนะครับยังไม่พอใจในการ setup นี้นะครับ ผมก็แนะนำให้โหลดเป็นซอฟต์แวร์ของทาง Maono นะครับ ชื่อว่า Maono Link นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถปรับ setting ค่าแบบละเอียดของเจ้าไมค์ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง และนี่นะครับก็คือหน้าตาของเจ้าโปรแกรม Maono Link เลยนะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อไมค์เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมก็แค่เสียบเข้าคอมแล้วมันก็ detect ให้เองเลย ซึ่งไวมากๆ รอไม่นานเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ ก็จะมีโหมด Standard นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ เราก็ปรับ gain ในนี้ได้เลยว่าเราจะ gain เท่าไหร่เนี่ย gain มาก gain ดัง gain เบานะครับ อันนี้ก็จะเป็น gain ที่แบบกลัวจะแตกอยู่เหมือนกันนะ น่าจะแตกแล้วแหละอะถ้าผมพูดระยะนี้ผมก็ปรับ gain ประมาณ 35 แล้วกันคือเผื่อแบบว่าเราไปจูนปรับแต่งในโปรแกรมเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Headphone Volume Mic Monitor ก็คือฟังเสียงมอนิเตอร์จะความดังอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ปรับเอาแต่ส่วนนี้ผมไม่ได้มอนิเตอร์อยู่เนาะ เพราะว่าอัดเราก็เห็น wave ตรงนี้อยู่แล้ว เวลาเราอัดผมอัดใส่โปรแกรม Adobe Audition นะครับ ก็เห็น wave มันเด้งอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ peak อะไรมากมายเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ wave ที่เด้ง เนี่ยเห็นไหม เวลาเราอัดเราก็เห็น wave อยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ Maono นะครับ Maono Link ในส่วนของ Standard นะครับ เขาก็จะมีโทนให้ดูด้วยนะครับว่า เราชอบโทนประมาณไหนนะครับ มันก็จะมีโทน deep นะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี่ก็คือโทน deep เนอะเดี๋ยวเราลองไปฟัง natural กันบ้าง และนี่นะครับก็คือเสียง natural จากไมค์ DM30 นะครับ Maono ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังโทน bright กันบ้างนะครับ ลองมาฟังโทน bright นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของโทน bright นั้น เสียงก็สังเกตได้นะครับ จะออกแหลมๆมานิดนึง โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบโทน deep นะครับ มันจะดูแบบทุ้มๆดีนะครับ แต่จริงๆโทน bright ก็ดีนะครับ ก็คือลองเลือกดูนะครับ โทนที่เหมาะกับตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมขอ test อีกทีนะครับ และนี่คือโทน deep นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงจากโทน deep ไม่แน่ใจว่าเสียงจากโทน deep เป็นอย่างไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ และนี่คือเสียงจากโทน Natural นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาฟังเสียงจากโทน Bright นะครับ อันนี้ก็เสียงจากโทน Bright นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเป็นอย่างไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ Legacy ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันทำงานยังไง แต่ค่อนข้างที่จะ wave แรงอยู่นะ สังเกตได้ว่าค่อนข้างดังกว่าพวก Deep กว่าพวกอะไรเลยนะครับ เนี่ย ลองกลับไปที่ Deep ปุ๊บ เห็นไหม wave เด้งไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอเป็น Legacy เหมือนน่าจะเป็นโทนพิเศษที่เขาปรับแต่งให้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วถัดมานะครับจากโทนนะครับก็จะเป็นไฟนะครับ เราสามารถปิดไฟได้เนาะ ปึ๊บ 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 ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะกดปิด เปิด เห็นไหมโปรแกรมเร็วมาก แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้อีกด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ปรับความสว่าง เปลี่ยนสี นี่ ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า น้ำเงิน นะครับ แล้วก็ม่วง หรือว่าจะให้เล่นวน RGB เลยก็ได้นะครับ เห็นไหม โหมดถัดไปนะครับ ถ้าเราปรับ Standard เรารู้สึกว่าเสียงเรามันยังไม่โอเคเนี่ย เราก็สามารถไปปรับที่โหมด Advanced ได้เลยนะครับ โหมด Advanced เนี่ยเราสามารถปรับ gain ปรับอะไรได้เหมือนเดิม จุดเด่นของโหมด Advanced เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือพวก EQ ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับแบบ Flat นะครับ แล้วก็มี High Pass Filter นะครับ แล้วก็มีแบบ Presence Boost แล้วก็มีแบบผสมนะครับ ก็คือรวม High Pass Filter กับ Presence Boost เข้าด้วยกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ จะไม่ได้ใช้ตรงนี้จะใช้แบบ Standard มากกว่าเนาะ แล้วเราสามารถมา limit เสียงได้ด้วยว่ามันไม่ให้มันดังเกินเท่าไหร่เนี่ย เราสามารถปรับได้หมดเลย เนี่ยผม limit ไว้เบาๆก็ได้เนี่ย 35 ไม่เกิน เวลาเราพูดตะโกนไปมันก็จะไม่แตกนะครับ อันนี้พูดตะโกนเท่าไหร่มันก็ไม่แตกนะครับ แต่ถ้า ผมไม่ limit เวลาเราตะโกนไปเนี่ยมันก็จะแตกทันที โอเค ประมาณนี้ครับ เราก็สามารถปรับคอมเพรสเซอร์อะไรได้ด้วยเนาะ limit ไปได้ แต่ส่วนตัวผมใช้แค่ standard นะครับ standard tone เป็น deep ก็รู้สึกโอเคและก็ประมาณนี้ครับ เจ้าไมค์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าไมค์ Maono DM30 ตัวนี้นะครับ เสียงที่ทุกคนได้อยู่ทั้งคลิปเลยนะครับ ก็มาจากไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาเจ้าไมค์ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท คือเป็นไมค์ที่มีราคาถูกมากนะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ได้เนี่ยครบครันเลย ถ้าใครเอาไปทำคอนเทนต์อัดพอดแคสต์หรือว่า cast เกมนะครับ ผมว่าใช้ไมค์ตัวนี้ก็อาจจะเพียงพอสำหรับบางคนแล้วเนาะ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง COB Media Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งไมค์ตัวนี้มาให้ทดลองแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ